โอเค alright พวกมึงก็รู้ว่าแรปเปอร์ยุคใหม่มันมาโคตรจะไกล แล้วมึงอะแล้วยังไงกูจะมาใหม่ มึงจะคุยอะไร กูไม่สนหรอกเว้ย กูแม่งแรปสตาร์ไทย yeah เสียงอาจจะสะท้อน แต่กูไม่ซ้อน กูไม่ซ้อม กูไม่สับรางเก่งแต่กูไม่เคยที่จะนอน กูเป็นแรปเปอร์ที่หาเงินไม่เก่งใน YouTube เงินเงินอยู่ใน YouTube แล้วมึงก็จะคุยอะไรสัตว์มึงก็แม่งโคตรจะ noob แล้วกูและแม่งแรปเปอร์ Y ทู เค ก็รู้ ยุคสองพันนี้ต้องกู แล้วใครๆจะบอกว่ากูไม่เลียว อู้ แล้วของกูนะแม่งโคตรจะไอ้ แล้วมึงโคตรจะแม่งหายไปไวเว้ย ไอ้นี่คือสไตล์ของกูที่เลือกลิขิตที่กูได้มาเป็นแรปเปอร์ว่ากูไม่อยากที่จะเป็นคนที่มันโง่ แล้วกูจะเป็นแรปเปอร์สตาร์ไปกูว่าแชมป์มึงก็รู้ว่าใครแม่งจริงเร็วที่ไม่โง่ หวย